สวัสดีครับทุกท่านเจอผมอีกแล้วนะครับชายเอสเตทคอนเนอร์โคราชนะครับคลิปนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังมองหาบ้าน 2 ชั้น มือ 2 2 ชั้นราคาไม่แพงนะครับอยู่แถวโซนหนองปรืออยู่แถวโซนค่ายสุรนารีใกล้บุ่งตาหลัวใกล้เส้น 304 ด้วยนะครับแล้วราคาไม่แพงเลยนะครับบ้านสภาพดีด้วยเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านนะครับมาเยี่ยมหมู่บ้านภัทรานะครับซึ่งอยู่แถวตลาดหนองปรือนะครับติดถนนชัยนรงค์เลยนะครับซึ่งหมู่บ้านภัทราเนี่ยข้อดีคือเยอะมากเลยนะคือเป็นหมู่บ้านที่แบบไม่ใหญ่มากจำนวนหลังไม่เยอะมีแค่2ซอยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดหนองปรือนะครับซึ่งห่างจากตลาดหนองปรือ300 เมตรที่ตลาดหนองปรือเนี่ยมีตลาด2ฝั่งฟากเลยนะแล้วก็มีเซเว่นมีโลตัสด้วยนะครับแถวหน้าหมู่บ้านเนี่ยก็มี CJ ด้วยนะครับถือว่าไปหาของกินอะไรไม่ยากเลยจักรยานคันเดียวก็ไปได้แล้วนะครับแล้วก็ใกล้กับค่ายสุรนารีด้วยนะครับแค่800 เมตรทะลุออกไปที่บุ่งตาหลัวไปออกกำลังกายแค่300กว่าเมตรเท่านั้นเองซึ่งตัวนี้จะอยู่ตรงกลางผมว่าอยู่ใจกลางเลยนะคุณสามารถออกเส้น304ก็ได้ประมาณ6โลนะครับหรือว่าไปถึงย่าโมเลยก็4โลกว่าหรือว่าออกไปทางเส้นหัวทะเลก็ได้นะครับหัวทะเลห่างจากนี้ก็3โลกว่าเท่านั้นเองนะครับไปทางไหนก็ใกล้หมดเลยนะครับแถวนี้เนี่ยก็เลยมีคนอยู่เยอะมากนะครับแล้วก็ทรัพย์ที่เรามีแถวแถวหนองปรือมีเท่าไหร่ก็ขายหมดเลยนะครับวันนี้พามาดูบ้าน2ชั้นนะครับอยู่ในหมู่บ้านภัทราเนี่ยราคาไม่แพงด้วยนะครับพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะ64ตารางวานะครับหมู่บ้านภัทราเนี่ยมีแค่2ซอยนะซอยแล้วกว้างด้วยถนนกว้างเลยครับ 7-8 เมตรได้เลยนะครับแล้วก็จอดแปะหน้าบ้านได้ด้วยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยมีพื้นที่อยู่ที่64ตารางวานะครับจอดรถได้2คันสบายๆเลยนะครับแล้วก็ทำกันศาสตร์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วที่จอดรถลึกมากกว้างมากนะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยอันเนี้ยเจ้าของนะครับเขาก็จะปลูกเป็นพวกผักสวนครัวอะไรต่างๆเอาไปกินพวกกะเพราอะไรพวกนี้นะครับมันมีพื้นที่ด้านหน้าจะค่อนข้างเยอะเลยแล้วเดินตามมาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็มีพื้นที่สวนด้านข้างบ้านได้อีกนะครับเพราะว่าบ้านน่ะเวลาปลูกเขาค่อนข้างจะไปชิดที่ฝั่งด้านนู้นฝั่งด้านนี้ก็เลยเหลือพื้นที่เยอะพอสมควรเลยค่ะที่ชอบการปลูกต้นไม้นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวเนี่ยตรงนี้ก็ไว้ได้นะครับหรือว่าใครที่มีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเงี้ยครับอยากจะต่อบ้านยื่นออกไปเนี่ยก็มีพื้นที่เหลือประมาณสัก5 เมตรได้นะครับคุณสามารถเข้าบ้านได้2ทางนะครับเข้าจากทางด้านข้าง ที่จอดรถก็ได้หรือเข้าจากทางด้านหน้านี้ก็ได้นะครับก่อนที่จะพาเข้าไปในด้านหน้านี้นะครับเดี๋ยวพามาดูฝั่งด้านนี้ด้านนี้เนี่ยเป็นโซนซักล้าง นะครับ ซึ่งเจ้าของเนี่ยเขาก็จะทำกันศาสตร์ไว้ให้นะครับมีตัวเครื่องกรองน้ำมีปั๊มน้ำมิตซูให้นะครับแล้วก็เครื่องกรองอะไรต่างๆอาจจะอยู่ฝั่งด้านนี้มีกันศาสตร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่ต่อเติมขึ้นมานะครับข้างในเนี่ยมันก็จะมีห้องอยู่ห้องหนึ่งซึ่งปกติตัวบ้านจะจบแค่นี้นะครับอันนี้เขาก็ต่อเติมห้องอ่ะไปชิดกับด้านหลังก็คือติดกับรั้วไว้เลยนะครับซึ่งด้านหลังก็ไม่ติดบ้านใครด้วย นะครับก็ตรงนี้ก็เย็นดีครับด้วยความที่จอดรถอ่ะเขาทำหลังคาคุมไปเป็นหลังคาทรงจั่วนะฮะไม่ใช่เมทัลชีทดังนั้นมันก็จะเย็นกว่ากันเยอะเลยนะเดี๋ยวผมจะพามาเดินดูเข้าฝั่งหน้าบ้านด้านในนะครับเขาก็ เป็นห้องอันนี้เป็นห้อง living room นะครับเขาก็จะมีมุ้งลวดให้แล้วก็มีกระจกอลูมิเนียมให้นะครับซึ่งเป็นบานเปิดออกไปนะครับประมาณนี้แล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็น กระเบื้องแกรนิโต้นะครับ60 60 สีขาวนะครับแล้วข้างในอ่ะเขาก็จะมีม่านให้ด้วยนะครับแล้วก็แต่ละห้องสีไม่เหมือนกันเลยเช่นห้อง living room จะเป็นสีเหลืองนะครับก็จะแต่งไว้ประมาณแบบนี้ถามว่ากว้างมาไหมก็ประมาณสัก3 เมตรกว่าๆได้สำหรับห้องนี้นะครับแล้วก็จะมีแอร์ให้1เครื่องนะครับมีพวก พัดลมโคมไฟอะไรประมาณนี้ให้นะครับแต่พวกเฟอร์นิเจอร์เนี่ยไม่ได้แถมรวมอยู่ในราคานี้นะครับแล้วด้านนี้เนี่ยมันสามารถอันนี้เป็นห้องโถงกลางนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เข้าจากตัวโรงจอดรถเนี่ยก็มาที่ประตูนี้ขึ้นบันไดได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นห้องโถงกลางแล้วก็มาเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวก็จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับห้องครัวเนี่ยก็จะเป็นครัวก่อขึ้นมานะครับจะทำเป็นรูปตัวยูแล้วก็เว้น ทำระดับไว้สำหรับเป็นเตาแก๊สนะครับแล้วก็เนี่ยก็จะมีชั้นวางมีฮูดดูดอะไรต่างๆให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับห้องน้ำอยู่1ห้องนะครับก็มีชักโครกมี พวกสุขภัณฑ์ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยทั่วไปนะครับส่วนด้านนี้ก็เป็นห้องสีชมพูนะครับซึ่งห้องนี้อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าปกติเนี่ยตัวบ้านจะสุดที่ห้องนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเขาต่อไป จนสุดตัวกำแพงเลยก็คือห้องนี้แหละซึ่งสามารถเอาไว้เก็บของได้ก็ไม่มีอะไรมีหน้าต่างแค่ฝั่งนู้นฝั่งเดียวนะครับก็ไว้เก็บของเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้พอสมควรเลยนะครับเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูด้านบนนะครับซึ่งด้านบนเนี่ยทางขึ้นนะครับเขาจะเป็นบันไดไม้นะครับเป็นไม้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเดินตามกันขึ้นไปข้างบนครับ พอมาถึงข้างบนนะครับชั้นบนเนี่ยอันนี้เดินขึ้น ตัวบันไดมานะบันไดก็ไม่ได้กว้างมากนะครับเราจับก็จะเป็นไม้นะครับแล้วก็จะมีด้วยกันอยู่ 3 ห้องนอนนะครับแต่ว่าแต่ละห้องนอนเนี่ยไม่ได้มีแอร์หมดนะมันจะมีห้องนี้ไม่มีแอร์อีก 2 ห้องมีแอร์นะครับรวมกันให้แอร์ถึง 3 เครื่องนะครับแต่ละห้องเนี่ยก็เป็นแบบธีมน่ารักนะคือสีไม่เหมือนกันเลยนะครับสีเหลืองสีชมพูสีฟ้านะครับซึ่งแต่ละห้องเขาก็จะมีชื่อเรียกด้วยนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยเขาเรียกว่าห้องลูกเทวดานะครับเป็นห้องเปล่าๆไม่มีอะไรนะครับมีแอร์ให้1เครื่องนะครับจะเป็นแต่งโทนฟ้าขาวนะครับอยู่ห้องมุมของบ้านเลยนะครับจะสังเกตบ้านหลังนี้เนี่ย ผมดูบ้านมาเป็นหลายร้อยหลังแล้วนะไม่เคยเห็นหน้าต่างมุ้งลวดที่เปิดอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นหน้าต่างที่เปิดผลักคู่ออกไปอย่างเงี้ยคือแปลกมากนะ <laughs> นะครับแล้วเป็นอย่างนี้ทั้งหลังเลยนะครับไปดูมากี่หลังกี่โครงการไม่เคยเจอแบบนี้นะครับอันนี้หันไปทางหน้าบ้านนะครับอันนี้ห้องลูกเทวดาจะสีฟ้าต่อมานะครับห้องนี้ชื่อว่าห้อง คุณหญิงนะครับซึ่งห้องคุณหญิงเนี่ยไซส์เนี่ยก็จะพอกับห้องลูกเทวดาเลยนะครับเปลี่ยนแค่สีกับทำเลนะครับอันนี้จะหันไปทางด้านหลังด้านหลังก็จะติดซอยนะห้องคุณหญิงเนี่ยจะสีชมพูนะครับแต่ผ้าม่านเหมือนกันหมดเลยนะผ้าม่านก็สีเหลืองเหมือนกันทั้งหลังเลยนะครับไซส์เดียวกัน ติดเป็นห้องหัวมุมได้หน้าต่าง2ฝั่งด้วยนะครับก็ห้องสภาพใหม่นะพื้นข้างบนอย่างที่บอกเป็นลามิเนตหมดเลยนะครับไม่ใช่แกรนิโตเป็นลามิเนตข้างบนเนี่ยมีด้วยกัน2ห้องน้ำนะครับจะมีห้องน้ำตรงนี้ที่หนึ่งแล้วก็ห้องน้ำในห้องนอน master อีกที่หนึ่งนะครับห้องน้ำเนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับมีตู้อาบน้ำให้ประมาณนี้นะครับใครซื้อก็อาจจะต้อง renovate หน่อยนะครับ มาดูห้องนอน master นะครับห้องนอน master เนี่ยก็ใหญ่กว่าทั้งสองห้องอ่ะก็เหมือนเอาทั้งสองห้อง ห้องคุณหญิงห้องลูกเทวดาเอามารวมกันนะครับห้องนอนนี้เนี่ย ชื่อว่าห้องคนรวยนะครับเจ้าของอ่ะก็นอนอยู่ห้องคนรวยนั่นแหละนะครับการแต่งโทนสีเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองนะครับตัดกับเนี่ยเป็นลายอะไรดอกไม้สีส้มๆนะครับแล้วก็มีเตียงนะครับซึ่งเตียงพวกนี้เขาก็ไม่ได้แถมนะครับ ห้องนอน master จะมีตัวแอร์ให้1เครื่องนะครับแอร์ชาร์ป1เครื่อง นะแล้วก็ห้องนอน master เนี่ยสามารถมีระเบียงออกไปด้านนอกได้นะครับก็ วิวก็เจอบ้านฝั่งตรงข้ามนั่นเลยนะครับ ประมาณนี้อ่ะพาไปดูคือใส่อ่ะ ขนาดใส่เตียง6ฟุตแล้วใส่ตัว ตู้เสื้อผ้าที่แบบหลังใหญ่แล้วเนี่ย มันยังมีพื้นที่อีกเยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าแปลนออกมาเนี่ยจะค่อนข้างดีเลยนะครับซึ่งตรงนี้ไอ้มุมตรงนี้คุณสามารถบิวตู้เสื้อผ้าปิดตรงนี้ได้อีกต่างหากด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะ built-in นะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นเตียงไม้อย่างเงี้ยอยู่ในห้องเลยนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็น หมอนอิงอะไรที่เยอะกันขนาดนี้อยู่ในหัวนอนก็ไม่รู้ว่ามีเยอะๆไว้ทำไมเหมือนกัน ต่อมาในห้องน้ำของห้องนอน master นะครับก็จะใหญ่กว่าข้างนอกพอสมควรเลยนะครับมี rain shower ให้ด้วยนะครับสุขภัณฑ์เนี่ยก็ไม่ได้ใหม่มากนะครับของ American Standard นะครับแล้วก็เป็นห้องน้ำหัวมุมซึ่งก็จะมีหน้าต่างสองฝั่งเลยนะครับโดยรวมบ้านก็ประมาณแบบนี้นะครับใครชอบบ้านหลังนี้นะเดี๋ยวผมไปสรุปข้างนอกให้ฟังครับ สำหรับใครที่ชอบบ้านหลังนี้นะครับบ้านในหมู่บ้านภัทรานะครับหนองปรือเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปจุดเด่นของบ้านหลังนี้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับอย่างแรกก็คือเรื่องทำเลนะครับติดกับถนนชัยนรงค์เลยนะครับด้านข้างห่างไปไม่กี่สิบเมตรคุณก็เจอกับ CJ นะครับแล้วก็ไปตลาดง่ายมากเลยตรงมานิดเดียวนะครับประมาณ300กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับเดินยังไม่ทันเหนื่อยเลยคุณก็เจอกับตลาดหนองปรือนะครับซึ่งคนเยอะมากเลยนะตอนเย็นนะครับคึกคักมากแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งเซเว่นมีทั้งโลตัสมีทั้งหมอยาพลาซ่าเนี่ยมีเยอะมากเลยแถวนี้นะครับส่วนใครที่ทำงานเป็นทหารหรือว่าเป็นหมออยู่ในค่ายสุนรารีเนี่ยนะครับจากนี่ไปค่ายเข้าค่ายเนี่ยแค่800 เมตรเท่านั้นเองนะครับทะลุไปออกกำลังกายที่บุ่งตะหลัวก็ได้นะครับแค่ประมาณ3 โลเท่านั้นแล้วจุดตรงนี้เนี่ยหนองปรือทำไมคนอยู่เยอะเพราะมันอยู่ตรงกลางนะครับคุณสามารถเข้าเมืองก็ได้ไปย่าโมก็3 โลกว่านะครับไปเส้นหัวทะเลแยกหัวทะเลเลยก็3 โลกว่าไปเส้น304ก็ประมาณ 5-6 โลเท่านั้นเองเดินทางก็ไม่ต่างกันมากครับประมาณ 5-6 นาที 7 นาทีเนี่ยคุณก็สามารถไปตรงไหนก็ได้เลยแล้วค่อนข้างจะ หมู่บ้านเนี่ย ตัวหมู่บ้านภัทรานะครับด้วยความที่ติดกับถนนชัยนรงค์เลยเนี่ยแล้วจำนวนหลังเขาไม่เยอะก็จะค่อนข้างจะ private เลยนะครับมีแค่2ซอยนะครับ1ซอยเนี่ยก็จะค่อนข้างกว้างเลยสามารถจอดแปะด้านหน้าได้ด้วยนะครับตัวบ้านเนี่ยมีพื้นที่อยู่ที่64 ตารางวา 64 ตารางวาเลยนะเป็นบ้าน2ชั้นนะครับมี3ห้องนอนนะครับแล้วก็3ห้องน้ำนะครับก็คือเป็นบ้านเปล่าๆนะครับมีแอร์แถมให้3เครื่องนะครับมีห้องครัวแยกแล้วก็ด้านหลังก็ต่อเติมให้ด้วยนะครับแล้วก็มีพวกถังน้ำปั๊มน้ำตัวเครื่องกรองน้ำให้ด้วยโดยรวมแล้วเขาก็แถมผ้าม่านให้ด้วยนะครับ สีถามว่าต้องทาเพิ่มไหมถ้าเกิดใครชอบสไตล์นี้ก็ไม่ต้องทาอะไรเพิ่มนะครับก็จะค่อนข้างใหม่เลยนะครับห้องครัวก็เป็นครัวก่อให้แล้วนะครับใครสนใจบ้านหลังนี้นะก็อยู่กันประมาณสัก 2-3 คนนะครับจอดรถได้ 2-3 คันเนี่ยแล้วจอดแปะด้านหน้าด้านข้างก็มีพื้นที่สวนเอาไว้ทำสวนก็ได้หรือว่าต่อขยายตัวห้อง living room ไปอีกได้ 5-6 เมตรเลยนะต่อไปอีกได้เยอะมากเลยนะครับใครสนใจบ้านหลังนี้เนี่ย เจ้าของขายไม่แพงนะแถวนี้เนี่ยถ้าเกิดชั้นเดียวปกติชั้นเดียวเนี่ยก็2ปลายแล้วนะครับอันเนี้ย2ชั้นด้วย3ห้องนอน3ห้องน้ำด้วยพื้นที่64ตารางวาด้วยเนี่ยเจ้าของขายแค่ 3.19 ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับทำแอร์3เครื่องเลยนะ 3.19 ล้านบาทนะครับใครสนใจบ้านหลังนี้นะบ้านภัทราหนองปรือเนี่ยก็โทรมาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยรีบโทรมาได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่มีบ้านสวยๆทำเลดีๆนะครับเฟอร์เยอะขายราคาไม่แพงอยากให้เราช่วยขายช่วยไปเช่าให้นะครับก็ติดต่อเรามาได้นะครับกับ Estate Corner โคราชนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับผมชาย Estate Corner โคราชสวัสดีครับ